สวัสดีครับ มาศึกษาเรียนรู้นะครับ เหรียญหลวงปู่นะครับ สายวิปัสสนากรรมฐานเนาะ หลวงปู่แสง ญาณวโรนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ พระยุคต้นนะครับ ฉลองอายุหลวงปู่ครบ 87 ปีนะครับผม นี่นะครับ มาดูความคมชัดเนาะ สำหรับสายวัดป่านะครับ เหรียญนี้มีความพิเศษนะครับ ด้านหลังนะครับ เนื้อทองแดงหลังเรียบนะครับ รอยจารองค์หลวงปู่นะครับ หายากๆนะครับ ณ วันนี้ไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าหลวงปู่ได้ละสังขารไปแล้วนะครับ รอยจารแท้ๆนะครับ หายากมากนะครับ สำหรับเหรียญแบบนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลยุคต้นของหลวงปู่แสงนะครับ วัดป่าดงสว่างธรรมเนาะ นี่ครับ ชมรอยจารนะครับ งดงามเป็นที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นมหามงคลยิ่งนะครับ ที่ได้ครอบครองนะครับผม รอยจารอย่างเงี้ย รอยจารมือหลวงปู่นะครับ แท้ๆเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เหรียญต่อโค้ดชัดเจนนะครับ โค้ดสอเสือนะฮะ นี่นะครับ หายากจริงๆนะครับผม นะครับ นี่ ให้ชมบารมีนะครับ ให้ชมบารมีองค์หลวงปู่นะครับ ที่ฝากไว้ให้กับลูกหลานนะครับ ในวันข้างหน้า ได้เคารพศรัทธาบูชานะครับผม ฝากกดติดตาม YouTube ของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปนะครับ ให้ศึกษาเรียนรู้นะครับ สายวิปัสสนากรรมฐานนะฮะ นี่ครับ ชัดเจนเป็นที่สุดนะครับผม ขอบคุณมากครับ